โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หมู่ หนึ่ง บ้านขี้เหล็ก ตำบลขี้เหล็ก อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด มีเขตบริการจำนวน สี่ หมู่บ้าน โดยเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน ภายใต้การนำของนางสุภรัตน์ รือโสภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก โดยสภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีบรรยากาศที่สะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ ปลอดภัย และมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้ ป่าไม้ มีอาคารเรียน อาคารประกอบ เพียงพอต่อการใช้ประกอบกิจกรรมการเรียนการสอน มีฐานการเรียนรู้ครอบคลุม ทั้งด้านทักษะวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง และหน่วยงานอื่น ๆ ที่ได้เข้ามาร่วมจัดกิจกรรมให้กับโรงเรียน และนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยมีการบริหารจัดการด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โดยเริ่มตั้งแต่กระบวนการวางแผน การปฏิบัติตามแผน การติดตามตรวจสอบ และการปรับปรุงพัฒนา เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในการทำงาน ใช้หลักธรรมาภิบาลในการตัดสินใจในการทำงาน สามารถตรวจสอบได้ตามเงื่อนไข คุณธรรม และใช้ความรู้ในการกำกับติดตาม จนเป็นต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภาพความสำเร็จและความภาคภูมิใจ ด้านที่ หนึ่ง บุคลากร องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต ทั้งในด้าน การครองตน ครองคน และครองงาน จนเกิดผลเป็นที่ประจักษ์ และได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรต่างๆ ทั้งของภาครัฐและเอกชน ผู้บริหารมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษาที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้นวัตกรรม My Model ซึ่งนำศาสตร์ สาม ศาสตร์ พระบรมราโชบายรัชกาลที่ สิบ ใช้หลักคุณธรรม และค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ภายใต้การมีเครือข่ายที่ดี ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งผลลัพธ์เพื่อให้ครู บุคลากร และนักเรียน เป็นบุคคลพอเพียง และสามารถมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารได้ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกของสถานศึกษา เช่น การจัดกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน การเป็นวิทยากรของฐานการเรียนรู้ในกิจกรรมพระราชดำริต่างๆ ให้กับชุมชนในทุกปีการศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ดำเนินชีวิตและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากร ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ครูทุกคนสามารถใช้ฐานการเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียน ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถถอดบทเรียน สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ สาม ศาสตร์ และ สี่ พระบรมราโชบายได้อย่างเข้าใจ ครูมีการจัดทำและพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้จนเป็นที่ยอมรับ เช่น นายสุวัฒน์ศรีเที่ยง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การนำหลักสูตรสถานศึกษา สู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ประสบผลสำเร็จ นางสาวเยาวเรศทองบู ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การนำหลักสูตรสถานศึกษาสู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ประสบผลสำเร็จ นางสาวทิติยาดาแสนกระจาย ได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยของครูผู้สอน จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสาม นักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เงื่อนไข สาม หลักการ สี่ มิติ สาม ศาสตร์ และ สี่ พระบรมราโชบาย ได้อย่างถูกต้อง นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน เกิดคุณธรรมด้านการมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะ ภายใต้การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี จากการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลเหรียญทองการแข่งขันกิจกรรมต่างๆ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ รางวัลชนะเลิศระดับอำเภอ ในการแข่งขันจรวดขวดน้ำ ประเภทยิงไกล และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย ทั้งในระดับกลุ่ม และระดับศูนย์เครือข่าย องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีความรู้ ความเข้าใจ ตระหนัก และเห็นคุณค่า และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบายการขับเคลื่อนสู่สถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดให้มีการประชุม และสัมมนาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ตรงกัน ในการที่จะขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่ สองจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย และเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ และการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีแผนงาน โครงการ และงบประมาณในการดูแลรักษา และปรับใช้อาคารสถานที่ให้เกิดความปลอดภัย ภายใต้การบริหารงบประมาณ ให้มีความพอประมาณ เกิดภูมิคุ้มกันที่ดี นักเรียนมีความปลอดภัยในการใช้อาคารสถานที่ เพื่อให้ผู้เรียนและชุมชนได้เข้ามาใช้บริการได้อย่างเหมาะสมและเพียงพอ องค์ประกอบที่ สองจุดสอง ฐานการเรียนรู้และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านขี้เหล็กได้จัดทำฐานการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และมุ่งสร้างพื้นฐานให้ผู้เรียนตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทั้ง สี่ ด้านจำนวน สี่ ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้กีฬาฟุตบอล มีการให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอล ประโยชน์ของการเล่นกีฬาฟุตบอล เพื่อความสนุกสนาน ผ่อนคลาย และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สอง ฐานการเรียนรู้การทำหมอนฟักทอง นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการทำและรู้จักประโยชน์ของหมอนฟักทอง อีกทั้งเป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเยาวชนรุ่นหลัง สาม ฐานการเรียนรู้หนังสือเล่มเล็ก เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการเรียนรู้การทำหนังสือเล่มเล็ก นักเรียนได้รวมกลุ่ม เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ และฝึกทักษะการใช้ภาษา สี่ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันไข่ มีการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันไข่ เป็นการสร้างเสริมอาชีพ เพิ่มรายได้จากการเลี้ยงไก่ให้กับโรงเรียน ครอบครัว ชุมชนเกษตรกร พออยู่พอกิน พอใช้ สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีการจัดทำบันทึกข้อตกลง และสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก โดยโรงเรียนยังจัดทำเครือข่ายความร่วมมือกับสถานศึกษาอื่น เพื่อพัฒนาสถานศึกษานั้นให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง ได้แก่ โรงเรียนในกลุ่มตำบลขี้เหล็ก โรงเรียนในอำเภอปทุมรัตต์ องค์กรภาครัฐต่างๆ องค์ประกอบที่ สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน โรงเรียนได้มีกิจกรรมการสร้างสัมพันธ์อันดีกับชุมชน สร้างภาคีเครือข่ายต่างๆ ให้การสนับสนุน และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้รับการยอมรับด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ และเกิดภาพความสำเร็จเกิดผลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง จากความมุ่งมั่นในการดำเนินงานที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านขี้เหล็ก มีความพร้อมด้านบุคลากร อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ และความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่น พร้อมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับบุคลากร และหน่วยงานที่สนใจ ในการศึกษาดูงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกโอกาส ดังนั้น คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน จึงมีมติร่วมกัน ให้สถานศึกษาขอเข้ารับการประเมิน เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อดำเนินการสานต่อนโยบาย รวมทั้งสร้างเครือข่ายร่วมมือกับหน่วยงาน และโรงเรียนอื่น ๆ ในการพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ สู่ความยั่งยืนตลอดไป